พี่นึกว่ามันจะเป็นเป็นกระดันเป็นอหย่างสินะคือคือ แบบดูดูขำๆดูเล่นๆต้นหนึ่งนี่นะ
ไม่เป็นครับไม่เป็น ครับ ครับแล้วแล้วทุกภูกินได้หมดนะพี่เนี่ย
อืม
ของพี่อ่ะ
โอ้
อุ้ย
ขวัญถ้าเราตั้งใจทำจริงเนี่ยเราได้เงินเลยนะนี่
ได้เงินครับผมผมเห็นเงินรอพี่พี่เอาไว้กินเลยนะ
อืม
เพราะว่ามีหนอนนี่
อืม
มีหนอนเจาะ แก่แล้วนี่
อืม ตัดหมดทุกลูกไหม
ไว้ลูกนึงพี่เดี๋ยวอีกสองวันพี่จะมาเอา
อืม
เพราะว่ามันแก่แล้วครับมันก็ต้อง
อืม
อาจารย์ระเบียบก็อยากทานนะครับ
อืม
ของอาจารย์ล่วงเลยเจอฝน
บอก
ครับ
ได้กี่ลูกไหม
ไม่ได้สักลูก
ได้สัก ของพี่ระเบียบได้กี่ลูกของแล้วของไอ้เฮียอะไรนะไอ้ผู้พันล่ะ
ผู้พันได้ร้อยแปดสิบลูกครับ
อืม แล้วแกตัดหรือยังล่ะ
โอ้ลูกนี้โตมากเลย
โอ้ยลูกนี้ส่งไว้ให้ยายลูกนั้นส่งไว้ให้พระอาจารย์
อืมครับ นี่เปลือกบางนะครับอาจารย์
อืม
ของอาจารย์อ่ะ อันนี้มันสุกคาปิงใช่ไหมครับ ลูกนี้ก็จะสุกเหมือนกัน ตัดออก เดี๋ยวเราเอาลูกนี้ไว้ก่อนครับ
เออรี่มันส่งไหมเสาร์อาทิตย์นี้
ส่งพี่ส่งทุกวันเลย
แจกมา
พี่ไปส่งแฟกดีกว่าครับ
อืมอืมอืม
แต่ลูกเนี้ยพี่วางไว้ก็สุกนะครับ ผมต้องพาพี่ตัดก่อนเพราะว่าไฟช็อตมันจะเข้า
แต่มันก็ไม่อ่อนใช่ไหมเวลาเราตัดไปไม่เหมือนของลุงปัญญานะ
โน่โน่ไม่ครับคนละเรื่องเลย
จับจับให้ตอนนั้นนะจับตอนมันจะหล่นนะ
เดี๋ยวนะพี่
ป๊าดบนหนาเสือมาทุเรียนสวนเฮาสิแซ่บปะนี่เนาะ
อร่อยพี่ ชุดกินมันต่างกันของของลุงคำก็อร่อยนะครับ แต่สวนลุงคำติดลูกเดียวปีนี้
ที่บอกว่าป้ายยาคือยาอะไร
เป็นฮอร์โมนเร่งสุกครับ
อืม
ฮอร์โมนพืช
เฮียเฮียระวังชนระวังชน
ลองเชิญนะครับ
ชนกับไอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พาพี่ทำ
มีความสุขแล้วพี่ประสบความสำเร็จแล้วขวัญ พี่บอกว่าได้ต้นเดียวพี่ก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ผมก็ประสบความสำเร็จ
ถ้าเธอทำน่ะเธอทำเดือนไหนนะเริ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ต้องเริ่มทำเลยครับ
อันดับแรกเนี่ยให้พี่ใส่
ให้มันประหยัดต้นทุนนะพี่ ลูกนี้จะร่วงเลย
โอ้ยระวังนะ
แก่แล้วเบาบองจะสุกแล้วครับ นี่หนอนเจาะบดเนี่ยหน่อยนึง
อืม อ่าของเรามันปลอดสารจริงๆนะคะปลอดสารมากจนหนอนเจาะนะคะ <laughs> ทุเรียนอินทรีย์
เจาะทุกส่วนเลยพี่ตอนนี้
<laughs> มีหนอนเจาะด้วยบ่งบอกว่ามันปลอดภัย
เอาละลูกใหญ่นะพี่นะ
อืมแล้วให้พี่ให้พี่
เดี๋ยวนะ
จับซอยบ่ อ้ายมันจะหักมันจะหัก
ไม่หักพี่กิ่งมันเหนียวมาก
โอ้ยนั่นแหละพี่ซื้อมิตรลูกซ้ำนี่แหละน้ำลุงปัญญาพี่นี่ โอ้อาชีพอ่าทุอ่าชาวสวนทุเรียน <laughs> มันลำบาก อ่าพี่จะช่วยระวังมันหล่นใส่หัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาลงก่อนไหม เฮีย เฮียมันใหญ่มากเลยเฮีย อ๋อเดี๋ยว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 ปล่อยเลย โอ้หนักมาก ลูกนี้ไม่ต่ำกว่าสี่กิโล ลูกโตมากนะคะทุเรียนจากสวนกองมณีนะคะปีแรกนะคะทดลอง
อ่าพี่ เดี๋ยวลูกนี้เอาไว้ไว้ก่อนก็ได้ ตัดไปเลยก็ได้ครับแก่หมดแล้ว เดี๋ยวเอาแคลเซียมโบรอนมาพ่นเลย
โอเค
โอ้ถ้าผมไม่จัดไม่มีใครมาจัดอีก หมดแล้ว
อืม
ครับเพราะว่ามันแก่หมดแล้วมันจะร่วงหมดแล้วอะ
อืมแล้วป้ายยายังไงที่เธอว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมป้ายให้ครับ
ทุเรียนปีแรกของเรานะคะจากสวนกองมณีค่ะเปลือกบางมากเป็นปีแรกนะคะอายุสี่ปี นะคะอร่อยทดลองนะคะทดลองกินแล้วชิมแล้วลูกหนึ่ง หอมกรอบอร่อย อร่อยจริงๆค่ะ จะไปบรรยายวัน ทุเรียนสวนสวนกองมณีนะคะอ่าเป็นลูกใหญ่มากเลยต้องยกเครดิตให้น้องขวัญนะคะหมอทุเรียนของเราค่ะ
ครับ
สุดยอดค่ะลูกเบ้อเร่อเลยเปลือกบางแล้วก็รสชาติหวานกรอบอร่อยนะคะสดๆจากสวนนะคะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับอาจารย์
ปีอันนี้สี่ปีนะคะอ่าทดลอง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 เอาต้นหนึ่งนะคะสี่ปี
สี่ปีใช่ไหมครับ ครับ
ปีหน้าเราก็จะเอาทุกต้นเลยนะคะมีโอกาสก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมได้นะคะ
ครับผม ครับ
ใครมีปัญหาเรื่องทุเรียนนะคะปรึกษาน้องขวัญได้นะคะไม่ผิดหวังนะคะคุณหมอทุเรียนของเรา
ครับขอบคุณครับ <laughs> นี่อร่อยนะครับนี่
อืม
ไปครับ
อืม
ถ้าชุบดินเหนียวจะลำบากกว่านะอาจารย์
อันนี้คือเราทำให้มัน
สุกครับสุกพร้อมกันครับเพราะว่าธรรมชาติของทุเรียนหมอนทองมันจะสุกทีละพู
อ่าให้สุกพร้อมกัน อืม
มันจะสุกไม่เสมอกันครับ มันจะสุกจากพูเล็กได้ไปพูใหญ่
อันนี้ถ้าเราใส่ใส่สารตัวนี้คือสารอะไรคะ
ตัวนี้เป็นฮอร์โมนพืชครับ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นสารเอทิลีนนะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งผลแก่เนี่ยเราตัดจากขั้วแหละเอทิลีนในผลเนี่ยเขามีฮอร์โมนอยู่แล้ว แต่มันไม่พอที่จะเร่งการสุกนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องใต้นะครับ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ยาหรอกครับไม่เป็นอันตรายครับมันเป็นฮอร์โมนครับสารเอทิลีน
อืม เอทิลีนเป็นฮอร์โมนพืชชนิดหนึ่ง
ครับ เป็นฮอร์โมนพืชครับ เดี๋ยวใต้ก็ถ้าชุดนี้แก่จัดก็ประมาณสักสามวันครับทานได้สามวันสี่วัน
อืม
ออกนอกนุ่มใน ได้ปุ๊บก็ทานปั๊บ
อืม
ก็การตัดทุเรียนนะครับเราก็ให้ตัดดูจากผลที่ว่า แก่คาต้นแล้วมันร่วงลงมานะครับนั่นหมายถึงว่าเราสามารถตัดได้หมดทั้งต้นเลยนะครับ
หมายว่าเนี่ยคือมันร่วงใช่ไหมหรือว่าถูกผล
ครับครับ เพราะว่าใช่ครับเพราะว่าชุดของเราเนี่ยมันเป็นทุเรียนชุดเดียวนะครับปีนี้ เราสามารถตัดตัดพร้อมกันได้เลย เรียบร้อยแล้วครับ รออีกสัก สามสี่วันครับ
อืม
สุก เปลือกบางมากเลยถูกใจมากแป้งก็ดีครับ แป้งดีมาก แต่ว่ามันยังไม่เข้าสีพอสมควรครับแต่เพราะว่ามันเป็นเป็นใบใบใบแบบใบแตกใบอ่อนครับเขากำลังสร้างใบของเขาแล้ว
อืม
ถ้าฝนมา ไนโตรเจนในอากาศมันเรโชเยอะจัดมันก็เลยดึงดึงสีไปครับ
อืม
ปกติถ้าอากาศแห้งมันได้ แป้งดีครับ
อืม
หวานอร่อย